สวัสดีครับผม วันนี้แปลเพื่อนๆมาแอวทะเลสาบดอยเต่านะครับผม แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตในอดีตนะครับ ความอุดมสมบูรณ์กลับมาเหมือนเดิมเดิมเหมือนเดิมหลังจากอันที่โดนโนรูเขาแล้วนะ น้ำเต็มเลยเนอะ อ๋อนักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาเดิมเหมือนเดิม อันเดี๋ยวไปจิ้มมัน อาหารเรือนแพซะก่อนมะ เออ
ต้องขอ
อ๋อเอาปุ้นต่อเกิมก่อนไป
เจ้า
อ๋อ
อันขวา
ตังขึ้นดีกว่าครับ
ดีเจ้า
ยังอะเนาะ
ไว้มาวันหลังเนาะ
<laughs> วันนี้ เลือกเลย นี่เพื่อนไปดอยเพื่อเป็นนันพระธาตุดอยเกิ้งนะครับ อ๋อบรรยากาศก็ดี แรงๆหน่อยให้ม่วน ต้องแรงๆอ่ะ มาต้มยำปลาคังนะครับ อ๋อสดสดสด อร่อยไปเพื่อน นี่มันไก่ทอดน้ำปลาครับ โอ้อย่างเหมาะเอาเมื่อ เนี่ยน้ำปลาเลย เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปถ่ายบริเวณรอบๆทะเลสาบให้ดูครับ มันถ้าเจ้าแพไปตั้งกลางน้ำนะครับ ปานแบดนะครับผม ถ้ามีคาราโอเกะก็เพิ่มแฮม500นะครับ มีเวลา5 ชั่วโมงนะครับเพื่อน เอาครับเพื่อนนี่เป็นร่องรอยความเจริญในอดีตนะ ปัจจุบันก็เหลือ 2-3 แห่งนะครับ นะจะเหลือแค่แต่แน่นี่นะเพื่อนนะ แต่อันปลาหงปลาแห้งนะครับปลาสดก็มีนะครับ
ย่างปลาย่างจ้า
<laughs>
ซื้อหมูเด้หรือจะลดเนี่ย ให้3 ตัว 100 เลยเห็นไหม
ไอ้ ถ้าแต่ก็แม่3 ตัว 100
เนี่ย3 ตัว 100ร้านนี้
แปรย่าง
ร้านนี้
แปรลูกอันเนี้ยกะแม่
จ้าที่นี่เนี่ย
ลูกอันเนี้ยไอ้ดอยเต่าทะเลสาบเนี่ย
จ้า อย่าให้3 ตัว
โอ้
100เลย ดู อย่าให้ตัวใหญ่นี่เลยอ่ะ
4 ตัว 100กะแม่
นี่น่ะ
<laughs>
ขาย3 ตัวอันนี้อุตส่าห์ให้3 ตัวนี่100เลยตัวใหญ่
แม่เอาตีแม่ไปอ่านให้ผมเลย
จ้า
ครับ เดี๋ยวอุดหนุนแม่สัก100นะ
ถ้าเอาน้อยนี่ให้4 ตัวไหม
ฮะ
ถ้าน้อยนี่ให้4 ตัวเอา200เลยไหมให้
มันนอกกันย่อยรสชาติมันต่างกันแม่
แล้วแต่คนชอบเนาะ
กะ
จ้า
เอาอัน 200นะแม่
โอเคแยกเนาะ
ครับ ครับแยกครับ
จ้า
ช่วยตังเมืองก็ครับ
โอเค
ใครคือบอกมาจะมาถึงง่ายตังเมือง
ออกจากคาใหม่ๆเลย
บอกก็ได้ขายตังเมือง
บรรยากาศการนั้น ย่างป่านะเพื่อนนะ อันนี้ที่ย่างเรียบร้อยไง นี่ย่างเรียบร้อยแล้วเพื่อนเด้อ อันนี้กำลังแตกมาเอาไปแตกก่อนครับพี่
จะไปย่างเนี่ย
ย่างเลยกะ
จะ
มีเนื้อมาเดินนี่เต่าย่างนะ ย่างกันนี่เลนเดอร์ นี่ย่างหลัวเลนเดอร์หอมๆเลยนะครับ ย่างเสร็จเอาไปขายกันที่แฮนด์ตะกี้นะ เหมาะ มีผู้สายแล้วมาเด้อ
ฮะ
แม่อันนี้เปล่าแตกแดดกี่แดดอ่ะ
บาตาก็ได้ก็เอาเข้าข้าง
อ๋อมาเลี้ยงมาได้
จ้ะ
เข้าแทนเลย
ไปเอาเข้าค่ะ
เลี้ยงก็เข้าเตาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ส่วนมากเป็นป่าอย่างครับแม่
ปลาขาวปลาสร้อยจ้ะ
รวมกันเนี่ยเนาะ ส่วนมากมีปลาขาวปลาสร้อยแต่เนาะ
ปลาขาวปลาสร้อยมีกู้ย่างปลาอันนี้
2 ปีที่แล้วมันยังแห้งอยู่เนาะแม่เนาะน้ำเนาะแกมีนี่ไง
แห้งกัน มาขึ้นปีนี้ไปเลย
เจอโนรูนะไง
จ้ะเจอโนรู
<laughs> อาการมอกน้ำแห้งนี่แม่เขาเอาแปะได้ไหมเอาทั้งลูกป่ะ
ปลาก้อปลาก้อ
อ๋อ
ปลาก้อ
ไปเอาไก่หน่อยนะ
มันเลี้ยงลอกปลาตะก้อปะ ตะก้อปุ่นเอาเฮลิ
อืม น้ำขึ้นกับแฟนหน่อยเนาะ
น้ำขึ้นอยู่ในแควน้อยเนี่ย แต่ก็ได้ซื้อของเปิ้ล
<laughs>
ซอคนเดียวกับบ่ได้นะ วันน้อยวันน้อย
เดี๋ยวนักท่องเที่ยวแม่นักกันเนาะแม่เนาะ
นักแก
สาวตีสำนักอ่ะ
สาวตี้จะเยอะสาว
อืม
วันธรรมดานี่บอกพอมีพอ
ครับ
บอกพอนะ
สาวตีนี่ปวดเมาแกงน้ำหมดเนาะ
แกงน้ำปุละตึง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 ปุละ
<laughs>
บัดเดี๋ยวน้ำมันขึ้นปะก็อยากมาห่อนแหง
ว่าตัวน้อยๆนี่แปลกแม่
ปลาแปะปลาบ่อนอันนั้นก็ใส่เกลือตักแดด
อันนี้หมอย่างเนาะ
มาย่างมาย่างอันนั้นตักแดดเป็นปลาแปะ
แต่หลายแดดอยู่กันแม่
ประมาณ2-3 แดด
จนแห้งเนาะ
จะเอาจนแห้งแค่ถุงได้
<laughs> สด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  อันนี้เปิดเข้าเต่าประมาณกี่ชั่วโมงครับแม่
ห่วงผูกละ
อ๋อแก
จะ ผูก
มกบอลหนึ่งเนาะ
ผูกกับปนละเด้อแม่เด็ก
เอาสีมันมากันแม่
10 โมงเอาจนมันแห้งว่าเลย
อ๋อ
เอาจนมันแห้งว่าจนใส่ถุงได้ละ
ครับ ไอตัวเนี้ยฮะตะหลิมเนาะ
เจาะปลานั้นนี่ปลากดแก้ว
อ๋อปลาโกดแก
เรียกปลากดแก้วปลาบ้วงเขาดูที่น้องเขากับ
ตัวย่อยไหน
ปุ่นน่ะ นอนที่น้องเรา
อ๋อ
ปลาบ้วงนี่ล้ำหาไปทอด
โอ้มองไง โอเคแม่
มาเรียมัน
ขอบคุณครับผม
เจ้าปะมันเป่งเพิ่นบอกค่อยเปิดเราไปเรียน
<laughs>
มันเอาไปลงเนี่ย
ครับ นั้นแอบมันมีเรือน้อยๆให้เจ้าไปวัดมั้งปะ
มีครับ
ไปคนเดียวไปได้นะ มีเนาะ
จะไปจะขึ้นไปแอววัดเลยนะ
แม่น
ได้ฮะ เดี๋ยว
เหมือนแก
หาเองฮะ
ไก่นะแก
ใกล้อยู่ฮะ
วัดน้อยนะ
แม่นฮะดูเหมือนใกล้นะแต่ไกลแม่น
แต่ว่าไก่
ไปก่อน เดี๋ยวนั่งเรือข้างพุ่นฮะแล้วก็เดี๋ยวใส่ชูชีพเนาะ
ครับ ถ้าได้แล้วเพจ
500ครับ
ไป
แพงเนาะ
โอเคชูชีพเรียบร้อยเพื่อน เรือขึ้นทางไหนวะครับ อ๋อขึ้นนี่เหรอ เอาไปเพื่อนไฟเดอร์ มาแล้วครับ โอ้แอบกลางน้ำด้วยมาเด้อ เดี๋ยวไปวัดคุณนะ วัดแกงมานะครับ อ้าวคนตีนอ่ะ โอ้บรรยากาศดี โอ้งวนมากเห็นแล้ว นี่แหละเจ้าอีกครับพี่
ครับน่าจะหลายเจ้า
<laughs> มีแต่ฟ้าขึ้นไงพี่
ครับมันจะ
นี่ก็ได้แค่ อันแจ้งมีนักท่องเที่ยวแมวพี่
มีเหมือนกันครับ
มาเพนะขี่เรือมานี่นะ
ครับ เดี๋ยวถ้าปลาชะโดกินเบ็ดเดี๋ยวเขาจะมาฟังเบ็ดอีกแล้ว
<laughs> ครับผมอ่า
เป็นฟองแล้วเนี่ย
ถึงแล้วนะครับ นี่
โอ้โหเลิกนะเนี่ยนี่
<laughs> โอเคใจเย็นใจเย็นเนาะ
ใจเย็นครับ
<laughs>
เดี๋ยว มันเลิกก็จะฟังแล้วเนี่ย
ขึ้นนี่แล้วนะมัน
ครับผมโอเค
นะ เนี่ยแอร์สักเกินชั่วโมงแล้วพี่เด้อ
ครับผม
ครับโอเคครับ
เสื้อชูชีพถอดก็ได้ก่อนก็ได้
เออเดี๋ยวเนาะยังก็เด้อ วันลืมอ่ะพี่ มาถึงส้มอย่างเงี้ยเนอะ ครับ เปิดทันดาวพี่นี่เนาะ
ครับผมเดินไปข้างหนึ่งครับข้างหนึ่ง
เอ้ ขอบคุณครับ มาเยี่ยมเลย
ซุ้มวัดอยู่หน้าเนี่ยพี่
โอเคครับขอบคุณครับไอ้ นี่เพื่อนนั้น ไปอยู่ มาแอวบรรยากาศ งัวเด้อ เลี้ยงงัว แอบไปอย่ารอแต่ฟังนะครับผมบอกพี่ไปละ ถ้าเจ้าเรือแม่วัด ทางฝั่งเพนะ500 บาทนะครับ แล้วก็ปิกบ่เกินนี่เนอะถ้ามาข้ามผมเพื่อแม่เนอะ ตอนนี้ผมมา4 โมงนะเพื่อนนะ เพิ่มเพื่อเกิน5 โมงอะเมื่อกว่าโลมนะ กลัวอันตรายนะครับ เดี๋ยวแอบสักเกินชั่วโมงเนาะมันเนาะเดี๋ยว ปิก เก่งใจเพื่อน โอ้ อย่างใหญ่นะ โอ้ปีดเหียย้ายไปเลยนะ เอ้า เฮ้ยตู้เพื่อเข้ากะ อ่า นี่มาตู้เพื่อเข้าเอาไปกันงัว กันงัวไปเลยเด้อ ถ้าอยู่ตรงเรือนแพจะหันเป็นเด่นสง่าเลยนะครับ เพื่อนสามารถมาได้เนอะห้ามพลาดเด้อฟังให้แน่ แหนมนักนี่สักปีแล้วครับ โอ้ สวยงามสวยงาม เฮ้ยเพื่อนแลกก่อนนะครับคลิปนี้นะเพื่อนนะ ถ้ามาอันทะเลสาบดอยเต่าอย่าไปลืมมาไหว้พระธาตุนะครับ แจ้งไอ้เป็นแบบนั้นเนอะไอ้ก็ไอ้แม่ คลิปนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
เนี่ยฝนตกแล้ว คุณอ่ะที่ขาวๆเลย เนาะปวดลมเนาะเขาครอบครัวแล้วนะ
ครับ
ปวดลมอย่างเดียวแล้ว
ฝนไล่มาแล้วเพื่อนฝนไล่มาแล้ว